นี่ดูอาการครับ ระบบจ่ายไฟไม่พอนะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราลองกด กดนะครับ กด on เครื่อง กินกระแสประมาณสองแอมป์เข้าโหมด Windows เข้าสู่โหมดกราฟิก ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะเนี่ยเข้าพอเข้าโหมดกราฟิกแบบเต็มตัวนะ เข้า Windows ปุ๊บ มันอาจจะดับลงไปครับเนี่ย คือกระแสที่จ่ายเลี้ยงไอ้พวกไฟ ซี พี ยู อ่ะ มันไม่พอไฟเลี้ยงรักการ์ดจออ่ะ ต้องรื้อมานะครับเนี่ย แล้วก็ไปดูตัว C พวกแทนทาลัมอะไรเนี่ย มันอาจจะอยู่ใต้ ซี พี ยู นะครับ หรืออยู่รอบข้างนะดับไปแล้วนะครับ แล้วรู้ได้ยังไงนะครับนะลองดูเข้าใหม่แล้วแล้วเข้าโหมด Text Mode นะ ถ้าเข้า Text Mode แล้วมันจะไม่เป็นไร นี่แบบนี้เนี่ย มันจะอยู่ยาวอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ก็คือไฟไม่พอนะครับ แบบนี้เนี่ยมันอยู่แบบนี้ คุณเปิดไปเถอะไม่ดับหรอก แต่เข้ากราฟิกปุ๊บนะครับ จบ อาการนี้เจอเยอะนะครับเนี่ย กระแสไม่พอนะ เห็นไหมครับเนี่ย มันยังไม่ดับนะ ถ้าผมเข้าโหมดกราฟิกนะ ออกไปปุ๊บมันก็ดับ เปิดไปครับ บางทีนะ ซ่อมนะ คุณจะไปเชื่อมันนะว่ามันเข้าโหมดนี้แล้วจบอ่ะ เนี่ยเข้าโหมด Windows ด้วยนะครับ พอเข้าโหมด Windows อันนี้ผมให้มัน boot reboot ใหม่นะมัน มัน recovery ก็จริงอ่ะ เดี๋ยวก็ดับ เนี่ย พอความถี่มันกินสูงขึ้นแล้วกระแสก็จะสูงตามนะครับ แรงไฟที่จ่ายเข้าตัวชิปนะครับ ชิปประมวลผลน่ะ ของอะไร NVIDIA นะ
ธนาคารกล้องตัวนั้นตอนแรกฉันงงฉันเฮ้ยฉันโอนเงินผิดเปล่าวะ
มันก็ต้องนะ ต้องไปวัดนะครับ ต้องเอา C ไปคร่อมดูเครื่องเขาเก่าแล้วตัวนี้นะ
พอมันก็มานั่งฟัง
นะเนี่ยมันก็วนอยู่อย่างนี้เนี่ย ใช้ไม่ได้
ฝ่ายไปให้เครื่องเขา
ครับ ดูภาคจ่ายไฟก่อนเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ทำความสะอาดให้เขาด้วยนะครับ
เขาไม่ยอมผ่าน